มาเาะแต่ไดมนี nee mm, yeah. ่ฮะขอเออได้ยัง่ะอยังแน่ี่ฮะข้าข้าเอาไปใส่ป่าบอเออใส่อยู่ใส่ นีเป็นบ่อนขม,มาหากินเนะาะ่านผู้ชมนเนาะอ๋อนธรรมมอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งของบ้านธาตุเนาะซึ่งว่ามีความ เ,เก่าแก่แลวก็สวยงามน่าอย่เนาะหมู่บ้านของเพื่อนทางนี้นี่โอ้บ่าวถึงคำกับครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่บ่าวถึงคำได้มาเลาะอยู่ในคุ้มบ้านแห่งนี้นะคุ้มบ้านธาตุนี่ที่ว่าได้เข้ามาลึก,เล,ก,บบกเลิกแบบนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะมีความสวยงามหนายเงินซานเพื่อนกัยังแบบมีความดังเดิมล่าอยู่เนาะไปใช้นน่ ฮะสบายดีเออลูกบ่ฮะหลานยังบ่ทันแต่งงานปะมี่แล้วแต่ว่าเออใหญ่แล้วเนาะป้าลูกว่ญ่แล้วผู้กกบ่นี่ตัวนี้ละหลานนี่เนาะเออบ่อนได้บ่นเพิ่นอาบน้ําค่ะอาบน้ํำแบบไหนเช้าอืมไปเลยไปพาไอ้ไปนะไปไปเบิ่งเพิ่น ไปเบิ่งบนเพื่อนอาบน้ำเนาะบันทาตุเนาะอันนี้กัเนาะเออบ่อนีเบัเออกรบงบันทตดเลยตัวไหนออ็มีบันอไปหาทางง่ายละกรบงบันทตุเลยเข้าไปในเนาะบ่อน่น้ดอ่ะโ้แล้วเพื่อนเอรวมกันบันทัดกรบง นี่เนาะให้น้องๆพาไปเบิ่งอ่าบ่อนเพิ่นใสน้ำเนาะมาๆย่างมาหลายๆคนงามรูปจงามมาเาท่านผู้ชมเออน้ําห้วยเนาะน้ําห้วยเอเดี๋ยวเฮาเฮาสิไปเบิ่งน้าห้วยันนะท่านผู้ชมเนาะห้วยน้หยังน้ํากระทางนี่บ่เ

เนะครับผมเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งจุดที่วา่าพ่อแมสส่ประสาชนเพื่อนใสน้ำเนาะเพื่อนอันตักมากกินมาใส่ก็ยุ่งหันละมีแต่ใส่อาบเนาะเออมีแต่หายุ่หากินแล้วก็ใส่อาบเนาะมนะนนนนนีน้ำใส้นนรมันมีน้ำลินน้ำอย่างไรเนาะ โอ้พี่ธามุสมัยบ่อนจุดที่เพื่อนนะทั้งหากินน้ำเนาะแล้วก็วกสม้มสายน้ำอีกนี่เนอธามุสมนี่เพื่อนมาตึกกระดุงอยู่นะโอ้โตงามเป็นภาพที่สวยงามจริงๆธามุมสมตายลงไปเลย บอก็ได้ เป็ยงอันนี้เฮ็ดหยงตัวนี้ฮะใส่ป่าเนื้อใส่ป่าพ่นี่ฮะเออวเอาไปใส่อันใดบัดนี้ใส่ตุมบ่ใส่หยังแ้ลเออ้แล้วควงเนาะแล้วเอาแมาควงเอายๆๆอืมีีหยังแน่ส่วนผสมมันฮะ ทำแล้วเอาไปปลาไว้ในน้ำเนาะปลาไว้ในน้ำเลยแหละตอนแรงๆเรามาพ่วงเอาเออืมวิธีวิธีหากินเราท่าผนผะู้ชมเนาะ นี่น,นี่เป็นบ่อนทำมาหากิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเพื่อนกับมาตึกกระดุง้งข่วงเฮคือว่าเพื่อนกับมาหากินอยู่น้ำกระถางอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นบ่อนอาบน้ำอาบใน้านีเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้เป็นภาพวิถีชีวิตที่สวยงามที่สุดที่บ่งสิ่งคำเคยเห็นนี่เนาะ O เฮ้ยเฮ้อเฮเจ้าของควายเคนนี้เนาะมาแต่น้ำมันไก่บนนี่ฮะควายนี่ฮะอ๋อจักโตควายคอนี่อ๋อโอ้โหตัวไปน้ำนี้ตลอดเนาะควายนี่ได้ขายบ่แต่ละปีนี่ยบ่ได้ขายเลยเนาะ ตัวเลี้ยงปะไปเลยตัวแม่จะโตแล้วนี่แม่ซีบ่โอ้จากน้อยจากน้อยมันก็ออกไปหลายๆตัวเองเนาะอ่าเข้าใจเข้าใจโอ้ไม่แยังกันนี่ค่ะค่ะค่ะเอาไปใส่ป่าบ่นี่ละ เอยอใสยูใสนี่ข้างมา<อ>แล้่มากูมาแล้วนี่นะนนะอุออออปกรณ์หาป่าท่านผู้ชมค้างเนาะซสื้อซื้ออุปกรณ์พิ่นฐะนนะ ต่อแหลงแรงเวริโน,นเนพิ่นกะเห็ดเวียกเงินเวียกสารเพิ่นเออ่ตัวตัวควายนี่กะของอีเม่นเนาะโอ้นี่ตัวควายเพิ่นมัดไว้นี่เนาะเออวันนี้เพิ่นกำลังฟัดเข้าฟัดเข้ามาแรงบุณิเดี๋ยวเดียเอาไปตไปั้มอะไปสิไปไปหวานเออเข้าแนวแนวพันแนวพันอันนี้นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเพิ่นเชนเอาไปบ้านกาแม่นตัวนี้แหละนีะเพ่เชิดตากาเออเพิ่นเช็ดตะกานี่เนาะ ไถแล้วละตะก,การนะแล้วจะไปบ้านออมูดเนี่ยมูดเพิ่งสิไปบ้านนี่นะท่านผู้ชมเอเออ,เอ,อแนวอันนี้ข้าแนวอ,อือเอาปีต่อปีค่ะข้าวแนวนี่เรามาได้ไรปีต่อปีเนหะมันกลายปีมันบอกอีกสมมุติว่าเฮาเฮาเกี่ยวข้าวปีนี้ออแล้วเฮาอลไเอาเข้าแนวไว้เลือกไนดะ้ไข้าเห็ดแนวนี่การเลือกแล้วมันมีละลายชีย้เลยข้าแล้วก็มันมีสีแดงเลยข้าเมียมันมีลาย <Ừ. S 2> มันมีหลายชนิดเรื่องจักใช่ฮะนะเขาจัางมันมีไล่เอเอลยวกะอีอําเลยกะเขาสี่ลอยท่านผูนึงขอทายหูปเน่จักใช่ไล่เน่จะมันป้นเดียวแล้วก็เลือกเลือกเลยท่านบูนึงนะเข้บใจเด้อเข้าใจี่เนาะทผบุสมในเมื่อก่อนนี่ชาวนาของพวกเขานี่ไซไใช้ตควายนี่ไถเนาะแต่ว่าแต่ว่าในปัจจุบันนี่ เพื่อนไซรถไถแล้วควายสบายเนาะท่านผู้ชมเนาะส่วนนี้ในเห็นบ่ควายกะจะมาอน,นามัยรถไถส่วนนี้เออควายจะเบิกรถไถบ้านนี้เนาะเพราะว่าเพราะว่ารถไถมาเฮ็ดเวียกแทนตัวควายแล้วนะถือว่ายุคก,การเวลากับเลี่ยนไปเนาะการไซ้ให้งานกับจะตัง้งแตกต่างกันเนาะตามยุคตามสมัยคือยุคนี้กัตถถัวควายกัจะเป็นสัต์เศรษฐกิจที่ว่าแต่ละครัวเรือน,นี่เลี้ยงแบบทะนุถนอมหาหญ้าหา น้ําให้กินพุ่นแหละท่านผู้ชมเอ้ยในยุคปัจจุบันนี่นะโอ้พี่เนาะมาแต่สิได้นี่ฮะพอกแฮ่เออได้อยู่อะพอได้อยู่เออพอได้อยู่เนาะเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งตัวปลาดูบงก็บ่ลายอือนี่ๆๆท่านผู้ชมเพิ่น่ไปควแห่มาเนาะโอ้นี่นี่ปลายงนี่ฮะประจดนี่ะอือประจดเด้ โอ้พอได้กินอาหารหน่อยเด้อสวยงามนะพอได้กินเนาะคว้างอยู ham, ่น้ำกระถางนี 2, ổ, má má ้นี่ท่านผู้ชมเลยถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะบ้านเฮานี่เนาะเอาเอาขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่ายสิบคำผมได้ซื้อขนมมานะบ่ายสิบคำจะเอาใบทองพันให้กับเด็กๆเนาะให้กับเด็กๆจำนวนหนึง

ให้อ้ายหน่อยไหมท่านหนึงผู้ใหญ่ได้ตันนึ่งน่าทำเป็นส่วอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศวิถีชีวิตเนาะซึ่งว่าพี่น้องชาวบ้านธาตุกระบงเนาะอยู่อยู่บ้านนี้นะเอิ้นพลเอิ้นว่าบ้านธาตุกระบงซึ่งว่าน้ําที่ทุกท่านเห็นนี่แม่นเป็นน้ํากระทางเนาะซึ่งว่าน้ํากระทางนี่ก็เป็นแม่น้ำหนึ่งที่ว่าทกไปใส่น้ำเซีเนาะซึ่งว่า น้ำกระทางนี่ก็มีความสำคัญหลายเนาะทา่านผู้ชมจุดนี้นี่จะเป็นจุดที่เพิ่นมาใส่อาบเนาะส่วนใหญ่เพิ่นจะใส่อาบแล้วก็หายู่หากินเนาะ <c oughs> เพิ่นจะตึกกระดุง้งข้างแหเป็นส่วนใหญ่ดังที่ทา่านผู้ชมได้เห็นในคลิปอ่าก่อนหน้านั้นแหละเนาะทาาา่านผู้ชมเนาะจังไงกะฝากท่านผู้ชมติดตามผู้ชมภาพบรรยากาศวิถีชีวิตเรียบสิไปกับท้องบ่าวเต่งคำได้เนาะบ่าวเต่งคำจะไปทุกทุกบ้านทุกทุกแห่ง ที่าท่านผู้ชมแนะนำมาก็ดีเนาะบ่าวเต็นคำได้มีโอกาสใส่ก็ดีเนาะสำหรับคีินี้มาวอนนี้บ่าวเต็นคำพร้อมด้วยทีมงานศิลาท่านผู้ชมทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณจ